เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งสองคนอันนี้อันนี้พาไปตรวจเลือดที่วัดประบาดน้ำมุ้ยด้วยคนไหนคะคนนี้ครับคนนี้ครับพาไปตรวจเลือดที่วัดประบาดน้ำม้ถ้ามีเจอก็ไว้นั้นเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างนะเดี๋ยวเจอกันค่ะ so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you. แวแวะทานข้าวกันที่ร้านคุณนายนะคะอยู่ริมถนนเลยทางไปลรบุรีนะบรรยากาศดีมากนะคะอาหารอร่อยแล้วก็บริม,มาณสะใจมากแล้วก็ราคาย่อมเยาวนะคะมาได้เลยที่ร้านนี้นะแม,ม่้ายจดีมากแล้วก็ให้หันเยอะอิ่มอิ่มจริงอ่านี่สมาชิกของเรานะคะก็จะอยู่ประมาณนี้แหละก็วันนี้มาสำรวจเส้นทางก็จะน้อยๆหน,น่อยแต่ก็ ร้อเแลยนะคะอันนี้ก็เพิ่งจะทานเข้าเสร็จก็พักท้องกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะเราจะเข้าไปวัดะบ,บัดน้ำพุนี่ค่ะนีบรรยากาศในร้านนะคะบรรยากาศดีค่ะอาหารอร่อยนะคะแล้วก็ราคาเป็นกันเองมากเลยยังไงก็แวะกันมาได้นะคะที่ร้านทุนนายนะคะ เราจะเอาอาหารให้ดูนะด,ด,ดูดูเป็นกระเพราถ่านนะคะอาหารตำซางบะเตี๋ยวอร่อยค่ะแล้วก็ราคาถูกด้วยย่อมเยานี่คุณพี่เจ้าของร้าน,นเป็นไง,งนกะเจ้า คุณนายค่ะแวะมาได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราพักพักกันก่อนแป๊บนึงแล้วเราจะเดินท <can> างต่อไปที่วัดพระบาทน้ำผูนะคะ Do you wanna know? Well, I think about you. And I think I have to listen. Cause The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. And follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby. Now I know, baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy, the one to showed me. The way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The not wanna show me now and forever. Know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. Don't wanna show me a friend together. ตอนนี้เราถึงวัดพระบาทน้ำผูเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กำลังทำการติดต่อเพื่อที่จะขอบริจาคสิ่งของนะคะในคลิปของเราเดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกทีนึ่งนบหนึ่งนะคะขออนุญาตติดต่อก่อนนะคะ กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าเราจะมากันวันไหนนะคะทีมงานก็กำลังดูว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อไปนะคะก็ท่านใดที่ศรัทธาแล้วก็อยากจะร่วมทำบุญก็ทักเข้ามาในเพจเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งกำหนดการวันและเวลาที่จะเดินทางมาทำบุญช่วยพระบาทน้ำพุอีกหนึ่งครั้งนะคะในเพจนี้นะคะ่ะเดี๋ยวเราคุยก,กันก่อนว่าเราจะเริ่มยังไงดีจะ จะประสานยังไงดีนะคะตอนนี้เราประสานกับทางวัดและทางวัดก็บอกว่าสามารถที่จะเข้ามาบริจาคได้เลยนะคะตรงนี้ติดต่อเรียบร้อยแล้วร้อนร้อนร้อน ก็เลยเลยมันลัมากเลยไปไปไปกลัวมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อแล้วติดต่อเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะลงวันให้นะว่าวันที่เท่าไหร่เียเรีย้อยเีย้ยแ้วมูุดนบงนีางั้มั นี่ก็บรรยากาศสวย,สวยภายในวัดนะคะนี่เป็นโรงทานวัด ข้าประทับใจก่อนไปเสร็จภารกิจติดต่อแล้วนะคะเรากำลังเดินทางไปต่อเราเปลี่ยนสถานที่นะจากน้ำตกเราจะไปอ่างเก็บน้ำซับเหล็กห่างจากวัดประมาณสัก20โลได้นะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ ก็มาที่แพรนะกม็มาพักพักร้อนพักทานอาหารนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศก่นกอนแล้วก็มาคุยงานกันว่าเราจะทำยังไงต่อนะคะแล้วก็เราก็สรุปวันกันแล้วลหละเป็นวันที่27มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเราก็จะมาะจัดคลิปโดยจากของให้วัดพระบ้านน้ำผู้กันนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจนะคะเข้าร่วมทริปในครั้งนี้ได้นะคะเราไม่จํากัดซีซีไม่จํากัดรุ่นรถนะคะมาร่วมทําบุญกันได้นะคะแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆให้ชมกันนะคะแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับกันนะคะโอเคค่ะกำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะแต่เกิดประเด็น กิดประเด็นไสเลื่อนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฉกเดิมไงชกเดิมเป็นไงล่ะเจอทังเมื่อกี้รู้เรื่องเลยมาตรงตรงนี้หมดเลยรู้เรื่องเลยมันโคตรนิ่งต้องไปขัดตามมนเห็นเลยอ่ะไม่ไม่จะเสียเลยขนาดตัวสั้นนั้นเนี่ยผมพร้อมเลยนี่ตัวนี้เขาบอกเขาบอกว่ามันปรับได้จริงไงปรับได้จริงเลยครับเขียนใช้มานานไม่ได้ออกคลิปเพิ่งรู้ว่าดี โชกเขาดีดูด้วยแหมปรับได้ทั้งสามจุดปรับได้จริงนะของของเนี้ของโบชิของโอชิวอย่างที่เขาบอกนะตัวเนี้ยตัวนี้ใช่ไหมค่าตัวนี้มันใช่ค K ใช่ตัวอย่างนั้นอ่ะมันแข็งคือดูไม่แล้วตัวนี้มันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันสองมันเนี่ยมันจะมียางกันกันสปริงเห็นป่ะมันจะไม่ให้โดนกระบอกโชกเลยถ้าโดนก็โดนสปริง มียางตรงนี้ด้วยแต่คนนิ่มอ่ะขอให้เลยหนึบอ่หนึบนวดนวดนวดฟาฟาฟาหน่อยนวดหมายกับจริงเป็นไงคลิปนี้คลิปนี้โอเคไหมคะทุกคนโอเคครับสนุกมากครับสนุกมากเป็นทริปที่เรามาสำรวจว่าคุณครั้งหน้าเราจะไปเส้นไหนทำยังไงการวางแผนของเราครับแล้วก็มีการไปเที่ยวเพื่อนจับน้ำเอาทางจับน้ำนะครับก็สนุกดีครับทริปนี้ทริปสั้นๆแต่มีความหมายและมีสภาพ นะฮันหลังโชว์นะ่ะฮันหลังโชว์นะ่ะนี่เที่ยวเก่งปะละ่ะไม่อ้อมก็ยันของเรานะคะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราจะทำคลิปเที่ยวคลิปบุญแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวรถสวยๆให้ดูในกลุ่มเรานะคะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย